เดี๋ยวครูจะให้น้องเบียร์นะครับไปหยุดตรงที่ลาดชันของสะพานนะ โอเค มองกระจกซ้ายนิดนึงเราจะให้ตัวรถชิดไปทางซ้ายเท้าขวาอยู่ที่เบรกไว้ก่อน อ่าขึ้นไปโอเคหยุดนิ่มๆครับหยุดนิ่มๆเบรกเบาๆนิ่มๆเลยหยุด โอเคครับนี่คือหยุดตรงที่ลาดชันแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ครูสมมติเหตุการณ์นะครับน้องเบียร์นะว่า รถติดนานคือเรามองไปข้างหน้าแล้วโหรถข้างหน้าไม่ขยับเลย ติดนานแน่นอนตอนนี้น้องเบียร์นะครับเหยียบเบรกอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเหยียบเบรกนานๆเราค้างเกียร์ D อยู่ตอนนี้นะรถก็ เราก็จะเมื่อยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ระบบเบรกนะครับเครื่องยนต์ก็จะทำงานหนักด้วย นะครับให้เข้าเกียร์ N นะเอาเข้าเกียร์ N นะครับ N คือเกียร์ว่างเอาพอเข้าเกียร์ N ปุ๊บเราลองปล่อยเบรกดูอะไรเกิดขึ้น อ่าหยุดอ่ารถไหลเพราะว่าตอนนี้เราจอดรถอยู่ในสภาวะที่ลาดชัน
ไหล
พอเข้าเกียร์ N ก็คือเกียร์ว่างปล่อยเบรกรถไหลเลยถ้าเหยียบเบรกนานๆเมื่อย ดึงเบรกมือครับ ไม่ต้องกดปุ่มนะดึงได้เลยเยอะๆสมมุติกันแล้วกันว่าน้องเบียร์ลองดึงแค่นี้ดูหนูปล่อยเบรกครับเท้าขวาปล่อยมาจากแป้นเบรก ปล่อยให้หมดเลยยังไหลอยู่หยุด แสดงว่าดึงเบรกมือน้อยเกินไปนะครับดึงต่อนะครับไม่ต้องโดดกดปุ่มนะดึงอีกสักสองล็อก อีกล็อกนึง
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ใช้สองมือ ใช่ครับอ่าโอเคอ่าเท้าขวาปล่อยมาจากแป้นเบรกให้หมดเลย เอายังไหลอีก แสดงว่าไม่พอ <laughs> ดึงอีก
ลูก
อ่าสองมือดึงอีกเออทางแรกอ่าเอาปล่อยเบรก อ่าโอเคเท้าขวาวางกับพื้น
ค่ะ
วางแล้วนะ เห็นไหมเราต้องใช้สองมือเลยแหละเพราะว่าเราไม่อยากเหยียบเบรกไว้ใช่ไหมเรากลัวเมื่อย ต้องใช้สองมือแต่ถ้าเมื่อกี้น้องเบียร์ใช้สองมือดึงจนสุดแรงของน้องเบียร์แล้วนะ ปล่อยเบรกมารถยังไหลอยู่นะ เพราะฉะนั้นน้องเบียร์ก็ต้องกดเบรกค้างเอาไว้แต่การกดเบรกค้างไว้เนี่ย กดไม่เยอะแล้วล่ะเพราะว่าเบรกมือช่วยไปตั้งเยอะแล้วการดึงเบรกมือคือยึดล้อหลังนะครับใต้เบรกมือข้างล่างเนี่ยน้องเบียร์ใต้เบรกมือนะ จะมีลวดสลิงสองเส้นไปยึดล้อหลังซ้ายขวาเพราะฉะนั้นการดึงเบรกมือคือการยึดล้อหลัง นะครับยึดล้อหลังไว้ไม่ให้รถไหลนะ ที่ลาดชันสะพานยิ่งสูงชันมากก็ยิ่งดึงเยอะนะโอเค บางคนอาจจะถามว่า เราสามารถใช้เกียร์ P ได้ไหม P Park อ่ะ P คือจอดรถแบบสนิทเลยอ่ะ การใช้เกียร์ P เป็นการใช้ระบบกลไกของเกียร์นะไปยึดเพลาขับของล้อหน้าไว้ ที่ลาดชันนะครับไม่เหมาะสำหรับใช้เกียร์ P เพราะจะทำให้ระบบกลไกของเกียร์เสียเร็วเพราะเนื่องจากรถอยู่ในที่ลาดชัน นะครับเกียร์ P เหมาะสำหรับจอดในทางราบเรียบเช่นจอดในบ้านจอดในห้างในลานจอดรถริมถนนข้างทางทั้งหมดเลยที่เป็นทางราบเรียบใช้เกียร์ P ได้ นะครับแต่ถ้า เป็นที่ลาดชันให้ใช้อะไรเกียร์ N แล้วดึงอะไร โอเคคุณสมมติเหตุการณ์ว่าข้างหน้ารถเขาขยับไปนิดนึงนะเราต้องขยับไปนิดนึงตามเขาแล้วก็ต้องหยุดตามเขานะโอเค ก่อนจะนำเบรกมือลงน้องเบียร์ต้องเหยียบเบรกก่อนใช่เหยียบเบรกนะเอาก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยแหละเพราะว่าที่ลาดชันยิ่งสูงชันมากก็ต้องเบรกเยอะหน่อยนะโอเค ดึงเบรกมือขึ้นมาแล้วก็กดปุ่มดึงแรงๆแรงๆเลยถ้าไม่ไม่ลงก็ต้องใช้สองมือใหม่ ดึงขึ้นมาเยอะๆแล้วกดปุ่มถูกต้องครับนำเบรกมือลงโอเคนะตอนนี้มองกระจกขวามีใครกำลังแซงขวาขึ้นมาไหม
ไม่มี
ข้างหน้าล่ะไม่มีนะ กำลังมากำลังมาเออรอก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวครูจะให้น้องเบียร์ขึ้นไปแล้วหยุดอีกทีหนึ่งนะขึ้นไปโดยประมาณสักเมตรหนึ่งคือเปรียบเทียบเหมือนกับว่ารถติดตรงที่ลาดชันนะโอเครอให้ข้างหน้าขึ้นแล้วลงไปก่อน พอยกเบรกปุ๊บรถอาจจะไม่ขยับขึ้นไปเนื่องจากเป็นที่ลาดชันนะแต่ถ้าเป็นทางราบเรียบนะเราเข้าเกียร์ดีนะถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะยกเบรกปุ๊บทางราบเรียบรถจะไปเลย แต่ที่ลาดชันเนี่ยรถอาจจะไม่ไปเพราะว่าที่ลาดชันนับตรงนี้คือที่ลาดชันค่อนข้างสูงโอเคปล่อยเบรกให้หมด อ่ะปลดยกเบรกเลย
ยังยังไม่ได้เข้าดีนะคะ
โอเคขอโทษทีอ่าเข้าเกียร์ดี อ่ามองกระจกขวานะครับเอายกเบรกปุ๊บถ้าไม่ขึ้นเรากดคันเร่งนิดนึงนะโอเคยกเบรกปุ๊บขึ้นมาไม่ขึ้นกดคันเร่งนิดนึงเบาๆดีครับโอเคหยุดหยุดเบรกเบาๆนะ ดีมาก นี่คือหยุดเลย นะครับรถอาจจะกระตุกไปนิดนึงไม่เป็นไรดีกว่าที่รถจะไหลลงไปชนรถข้างหลังเขานะ ถ้าน้องเบียร์เจอสถานการณ์ที่ลาดชันอย่างนี้บ่อยๆในชีวิตประจำวันนะการกดเบรกก็อาจจะนิ่มได้กว่านี้นะครับนี่คือครั้งแรกเลยเนาะที่เราต้องมาขับแล้วเจอที่ลาดชันนะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปอีกทีแล้วหยุด อ่ายกเบรกปุ๊บกดเบาๆนิดเดียวดีครับเอาหยุด อ่าโอเคนะครับอ่าสมมติติดนานติดนาน ตอนนี้รถเราค่อนข้างขึ้นมาเกือบจะทางราบเรียบแล้วโอเคนานทำง่ายติดนานเข้าเกียร์ เอ็น แล้วดึงเบรกมือ อ่าดึงไม่ต้องกดปุ่มดึงได้เลยโอเคอ่าปล่อยเบรกครับรถไหลไหม ปล่อยเบรกให้หมดเลยนะรถไม่ไหลนะโอเคนะครับดึงไม่เยอะเหมือนเมื่อสักครู่นี้เพราะว่าลักษณะของรถจะค่อนข้างที่จะอยู่ในก็ค่อนข้างที่จะ จอดอยู่ทางราบเรียบแหละนะครับลาดชันแค่นิดเดียวนะครับโอเคเอาคราวนี้เขาขับลงแล้วนะครับเหยียบเบรก นำเบรกมือลง ดึงขึ้นมาก่อนแล้วกดปุ่ม เข้าเกียร์ D drive อ่ามองกระจกขวามีใครไหมครับมองข้างหน้าก่อนนะน้องเบียร์จะเห็นว่าถ้าเราปล่อยรถไปตรงๆเลยนะรถจะไหลไปหาคันดำเลย เพราะทางลงของสะพานเนี่ยจะเป็นทางลงลักษณะ ลาดเอียง มาทางด้านไหนครับซ้ายใช่ไหมโอเคหนูปล่อยเบรกนะครับรถขึ้นเองไหม ขึ้นไหมอ่าถ้าไม่ขึ้นอ่าขึ้นเองไหมอ่าถ้าขึ้นเองอ่าขึ้นไปได้แค่นี้โอเคกดเร่งคันเร่งนิดนึงเบาๆ
ตอนนี้มันขึ้นเองแค่
อ่าโอเคเท้ากลับมาวางวิธีเบรกใหม่นะโอเคค่อยๆหยอดลงไปนะครับค่อยๆหยอดลงไปแล้วก็หักพวงมาลัยมาทางด้านซ้าย โอเคครับเพราะทาง นะครับจะ ลาดเอียงมาทางด้านซ้ายโอเคหมุนซ้ายอีกอ่าให้หน้ารถเข้ามาอยู่ในเลนซ้ายปุ๊บแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวา มองกระจกขวามีใครไหมครับไม่มีใครแซงขวาแล้วนะอ้าว เราจะเลี้ยวขวานะครับมองแยกขวาแยกซ้าย ให้หน้ารถออกไปประมาณครึ่งของถนนนะ อ่าแล้วก็หมุนขวาสักหนึ่งรอบเป็นทุนไว้ก่อนหนึ่งรอบแล้วก็มองในซอยแล้วมองหน้ารถหนึ่งรอบพอไหมอ่าไม่พอเพิ่มเติมนิดนึงสวยเลย ให้หน้ารถตรงก่อนแล้วคืนกลับ โอเคครับนี่ก็คือวิธีการฝึกขับ รถนะครับเคลื่อนตัวออกจากที่ลาดชันนะครับโดยใช้เกียร์ออโต้นะครับเพื่อนๆมือใหม่เห็นคลิปนี้นะครับลองไปฝึกใช้ดูได้นะครับสวัสดีครับ